พวกหนูเป็นตัวแทนของตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงส์นิโรธธรรมรังสรรค์ ข้อหนึ่ง จะกลับไปทำอะไร พวกเราจะกลับในแต่ละโรงเรียนในเขตพื้นที่ของตำบลจะมีห้องสมุดประจำโรงเรียนอยู่แล้ว พวกเราจะกลับไปและหาอาสาสมัครรุ่นพี่มาอ่านหนังสือให้น้องๆฟัง ข้อสอง อ่านให้น้องๆฟัง ให้น้องๆเลือกนิทานตามความสนใจของน้องๆว่าอยากจะอ่านหรือจะฟังนิทานเรื่องใด สาม จะเริ่มต้นทำห้องห้องสมุดเล็กๆในโรงเรียนครอบครัวที่สวนป้าคำปัน เป็นมุมเล็กๆสำหรับน้องๆที่สนใจในการอ่านหนังสือก็ไปอ่านได้ ข้อสี่ รณรงค์ให้มีชั่วโมงรักการอ่านของแต่ละโรงเรียนเพื่อส่งเสริมการอ่าน ข้อห้า ให้น้องๆยืมหนังสือเพื่อผู้ปกครองอ่านหนังให้ฟังที่บ้าน ข้อหก ให้น้องๆแสดงบทบาทสมมติตามหนังสือที่อ่านเพื่อสร้างความสนุกสนานและเพลิดเพลิน ข้อสอง ถ้าจะไปทำห้องสมุดจะมีปัญหาอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง เด็กๆจะเห็นความสำคัญของการอ่านหรือเปล่า ข้อสอง เด็กๆเห็นคุณค่าของหนังสือมากแค่ไหน ข้อสาม ผู้ใหญ่ที่จะมาอ่านหนังสือให้เด็กๆจะเป็นใคร ข้อสี่ ผู้ใหญ่ที่จะอ่านหนังสือมีทักษะเทคนิควิธีการอ่านหนังสือดีหรือไม่ ข้อห้า ถ้าทำในโรงเรียนก็จะได้อ่านทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ถ้าอยากอ่านวันเสาร์อาทิตย์จะทำจะควรทำอย่างไร ข้อหก เด็กจะสนใจคอมพิวเตอร์หรือเกมมากกว่าการอ่านหนังสือ ข้อเจ็ด ผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการอ่านหนังสือหรือไม่ และจะส่งเสริมสนับสนุนเด็กเกี่ยวกับการอ่านหรือไม่ วิธีแก้ไขในข้อหนึ่ง เด็กเห็นความสำคัญของการอ่านหนังสือหรือไม่ เราควรจะบอกเด็กๆไปว่า
หนูมีคำตอบมาหรือยัง ยังไม่มี <laughs> มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดประเด็นเจ็ดเรื่องประเด็นเดียว ก็คือความสำคัญผู้ใหญ่จะเห็นความสำคัญหรือไม่นะคะไม่มีปัญหาเรื่องเอาหนังสือมาจากไหนเนาะเพราะหนูมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ความสำคัญเห็นคุณค่าใครจะอ่านคนจะอ่านมีทักษะหรือเปล่า แล้วก็เด็กจะสนใจไหมระหว่างเกมกับหนังสือผู้ปกครองจะเห็นความสำคัญหรือไม่อันนี้แยกเป็นหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งประเด็นคือถ้าห้องสมุดโรงเรียนปิดเสาร์อาทิตย์แล้วเสาร์อาทิตย์หนูจะไปอ่านที่ไหนอาลุงฉีช่วยหน่อย